แอลลี่รับเคยเป็น อินโทรเวิร์ต เครียดจากการทำงานใช้เวลานานกว่าจะฮีลตัวเองได้ mayahotnews update เห็นเป็นเต้าความน่ารักสดใสแบบนี้ก็ยอมรับว่าเป็นคน อินโทรเวิร์ต กลัวการออกไปเจอผู้คนช่วงหนึ่งสำหรับนักร้องสาวแอลลี่อชิรญาที่มักมีรอยยิ้มทุกครั้งที่ได้เจอนะคะ แต่เธอคนนี้ก็มีมุมเครียดและกดดันกับความคาดหวังของคนอื่น ล่าสุดแอลลี่นะคะได้เปิดใจในงานณลานสยามสแควร์ชั้นหนึ่งสยามสแควร์ถึงประสบการณ์ที่เคยเจอมากับแรงกดดันต่างๆค่ะ วันที่อ่อนแอไม่ไหวแต่ต้องฝืนยิ้มกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ก็ใช้เวลานานสมควร ตอนนี้สามารถฮีลตัวเองได้แล้วหลังไปพบหมอและได้กำลังใจสำคัญจากครอบครัวและเพื่อนๆแนะนำนะคะทุกคนควรให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพจิตกับตัวเองเยอะๆด้วยค่ะ
เพราะว่าหนูเคยแบบ อินโทรเวิร์ต มากๆช่วงหนึ่งแบบไม่ค่อยชอบออกมาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าสังเกตก็คือหนูจะพูดมากขึ้น เป็นเหมือนช่วงหนึ่งในชีวิตที่หนูรู้สึกว่าหนูเจอคนเยอะมากแล้วบางทีมันมีความกดดันมันมีความความเครียดจากการทำงานค่ะ จนมันทำให้เราแบบไม่ไม่ค่อยกล้าออกมาข้างนอกไม่ค่อยกล้าคุยกับใครเพราะกลัวเขา judge เราแล้วเอาเราไปพูดต่อเหมือนที่พี่ๆเขาได้บอกเมื่อกี้ว่าเออมันเป็นสิ่งที่แบบกลัวมากๆว่าแค่การที่เราโชว์ความอ่อนแอคนจะเอาไปบอกต่อไหมว่าแบบเนี่ยแอลลี่เป็นแบบนี้หรือเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งๆที่บางเรื่องมันอาจจะแบบบิดเบือนไปด้วยอาจจะไม่ใช่ความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบค่อนข้างปิดไปช่วงหนึ่งแต่หนูรู้สึกว่าแบบชีวิตนี้หนูใช้ได้แค่ครั้งเดียวหนูอยากออกมาแบบ experience อะไรให้ได้มากที่สุดค่ะเรื่องที่หนูโดนเรื่องบุลลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องที่แบบหนูทำใจได้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเราเรามั่นใจในตัวเองแล้วแล้วก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องต้องสวยเพื่อใครสวยเพื่อตัวเองดีกว่าค่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนูต้องอย่างงี้อย่างงี้ต้องเป๊ะตลอดเพราะว่าต้องให้ใครมาชมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแค่แค่ใครชมหนูก็ขอบคุณมากๆแล้วแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรด้วยความที่หนู balance หลายๆอย่างอย่างเช่นแบบเรื่องเพลงหนูก็อยากทำให้มันดีมากๆแล้วแบบหนูเป็น perfectionist ด้วยหนูอยากให้ทุกอย่างมันออกมาเป๊ะที่สุดไม่อยากให้ใครผิดหวังด้วยแล้วก็เวลามางานหนูก็รู้สึกว่าต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพราะว่ามีหลายๆคน expect สิ่งนี้จากหนูอยู่หนูต้องห้ามลืมว่าต้องพูดอะไรหนูต้องแบบ represent แบรนด์ทุกแบรนด์ให้ได้ดีที่สุดเงี้ยค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าต้องเรียนด้วยแล้วมันมีหลายๆอย่างที่บางทีหนูแยกไม่ออกว่าเอ๊ะโอเคตอนนี้เรียนอยู่แล้วนะเราเรากำลังเรียนเพื่อที่จะปรับปรุงตัวเองเราไม่ได้ต้องเป๊ะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคนก็อาจจะคิดว่าอันนี้ happy ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยากอยากบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วคนคนที่ทำงานด้านนี้ก็มีวันที่ไม่โอเคเหมือนกันไม่ใช่แค่หนูแต่พี่ๆในวงการน้องๆในวงการที่แบบเข้ามามันมีวันที่เราเหนื่อยมากมันมีวันที่เราโดนกดดันมามากๆมันมีวันที่เราท้อมากๆอยากให้ถ้าเกิดว่าทุกคนเป็นแฟนคลับใครก็อยากให้ให้กำลังใจศิลปินตัวที่ตัวเองชอบเหมือนกันมันก็มีวันที่แบบว่าต้องต้องฝืนบ้างค่ะเพราะว่ามันก็คือหน้าที่ของเราด้วยหนูไม่อยากให้ให้อะไรที่แบบเกิดขึ้นมาเอฟเฟกต์งานที่อยู่ข้างหน้าเราค่ะเพราะรู้สึกว่าแบบเออก็อยากจะแยกให้มันชัดว่าโอเคเรามีเรื่องส่วนตัวแต่ว่าเราเข้ามาทำงานเราก็คือแอลลี่ที่เราจะต้องทำให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเพิ่งจะมาแบบ happy ก็ตอนนี้แหละค่ะ ใช่ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าหนู handle มันได้จัดเวลาได้ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราแค่ต้องต้องทำสิ่งที่เราดิทำที่ดีสิ่งที่ดีอะค่ะอ่าการที่เรามีใครที่เราคุยด้วยได้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ หนูสามารถคุยกับครอบครัวหนูได้ ซึ่งหนูดีใจมากๆที่ครอบครัวหนู open เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เวลาหนูเหนื่อยหนูก็แบบสามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ หรือบอกเพื่อนๆหนูที่น่ารักมากๆทุกคนที่คอยอยู่ข้างๆหนูค่ะอยากให้ทุกคนแบบว่าให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตมากขึ้น แล้วก็ของคนรอบข้างด้วย